ครับสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมาฮอดมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน บ้านพญาหวังฟังบ้านพญาหวังฟันธงพี่น้อง <laughs> มาดูตาทิพย์ครับมื้อนี้มาขอโชคขอลาภมาขอตัวเลขเด็ดๆจากพี่น้อง ไปฝากพี่น้องตอนพี่น้อง FC ทุกท่าน มาฟังคำบอกคำจาจากเพิ่นเนาะเพิ่นสิเว้าสิจาจังไดเพิ่นสิได้ตัวเลขจังไดมาจังได ทั้งช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับบ่ได้สนับสนุนในทุกท่านเล่นการพนันนะครับเด้อ มาฟังพ่อใหญ่สมหวังเพิ่นบอกนะครับเนาะ
น้ำในก็ได้
สมหวังฟังฟันธงว่าซั่นแล้วว่า เอาพี่น้องก่อนจะไปชมคลิปมันขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมาพี่น้องนำมาครับ
เที่ยทำพิธีอิหยังเฮ็ดอิหยังที่ทำพิธีนี่มันก็ มาตอดเงาใส่เขาเจ้ามอกแมกมอกแมกอยู่นี่
บ่
นี่หยังพ่อ
งู มีแตลอดขาบมันอยู่ในกกกวักเลยเนี่ยเห็นบ่อยู่ใน กวก
งูบ่ค่ะ
งู
งูเขียวใหญ่
งูเขียวงูเขียว
โตใหญ่บ่ค่ะ
มันพวกสายนาคบ่ไอ้ซ้ำนิ้วมือเขาเนี่ย
พันน้ำเสาเฮียน
ฟันน้ำเสาตัวนี้ลงไป
อ้าวมีทะเบียนบ้านบ่ค่ะนี่
ห้วยทะเบียนบ้านจักตัวใดบุทะเบียนบ้านเขาเป็นขึ้นบ้านเขามิน ทะเบียนบ้าน
อืม
เท่าไรบุหมายเลขอยู่นำนี่จังรู้จักบ่รู้จักของเขา
มา
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
พ่อครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับวันนี้ก็ได้
เมื่อ
อืม
มีโอกาสมาหาพ่อหวังนะครับผมหมอดูตาทิพย์
พ่อหวังฟัน พ่อหวังฟันธง
หมอหวังฟันธงหมอดูตาทิพย์เรานะครับ เพื่อมาหาแนวทางเนาะพ่อหวังเนาะ
ครับผม
ตามมาว่าจังใด
คือได้ยินข่าวว่าพ่อว่าอั่นวันพระวันหยังนี่สิมีงูพญางูหรือว่าอิหยังเพิ่นสิขึ้นมาหามาคุยนำบ่พ่อ
พวกงูพวกพญางูละ เป็นงูเขียว
ครับผม
จากเพิ่นมาคุยมาหยังเฮาก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่ามานี่ก็ให้ลูกมาเปิดไฟ เขาบ่กล้าเปิดงูเต็มเลยน้ำเสาน้ำ
โอ
ยื่งน้ำมันนี่เต็ม้เขามา
ครับผม
แต่ว่าบางมื้ออยู่นี่มามันก็สิมาคนมาหลายๆสิมาตอดเงามอกๆนี่ห้อยสังกะสีตอดเงามอกๆอยู่นี่
อ๋อครับผม
มีตัวใหญ่ตัวนึงตัวใหญ่มันน่ะบ่ค่อยออกมาเห็นดอกตัวใหญ่นั่น
อืม อืมครับ
ตัวใหญ่ด้วย
มีตัว
ตัวใหญ่ก็มี
อืม
แต่มันบ่ค่อยเห็นมัน
เออ
จะยามลูกสาวมันมาจะลูกสาวอยู่นั่น มาหาลูกสาวอยู่ข
คึรับ
้นสูงๆเลยย่อข้อตอดเงามอกๆใส่อยู่
เออ เขามาทักมาทายเนาะพ่อเนาะอืม
งูซุมนี้ งูมันหลายแต่ว่าบ่เห็นจักเที่ยดอกตัวยามมันนี้มาแต่ว่ายามเห็นมันเพิ่นเห็นอยู่เพิ่นมีอยู่
ครับ ครับผมอืม
นี่แหละจักมันมาจากไสก็บ่ฮู้คือกัน
ครับ
เพิ่นบอกว่าสายนี่มันเป็นพวกไอ้สายงูเป็นสายงูเป็น
โอ้สายพญานาคครับอ๋อครับ
พญานาค พญานาคเป็นของนาค
อืม
เป็นนาคเขียวส่วนมากจะเป็นนาคเขียว
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งออกสีดำก็เป็นพวกนาคดำ
ครับผมอืม
เคยเห็นบ่พ่อ
นาคดำ เห็น
อืม
พญานาคเนี่ยนะครับ
พญานาคก็เห็น
ครับ
โอ้พ่อเคยเห็น
เห็น
โอ
เห็นแบบใดค่ะคุณพ่อ
้
เห็นเฮาก็สิเห็นแบบว่ามันอยู่ในน้ำลอยอยู่น้ำอยู่นี่นะ
อืม
ลอยในน้ำ
อืม
แต่ว่าเฮาท่วงไปท่วงมาก็มุดไป
ตัวใหญ่บ่ค่ะ
มันก็ บ่ใหญ่ปานใดดอกบ่ซ้ำแขน
อืม
งูหรือพญานาคครับ
บ่ซ้ำแขนงูมันเป็นพญานาคนั่นล่ะ
โอ้โห
อืม
เพิ่นเอิ้นพญานาคแหละแต่ว่าบ้านเฮาก็ว่างูนั่นล่ะ
อืมครับผม
จักสิมานาคประเภทใดพันธุ์ใดเท่านั้นมีหลายพันธุ์เนาะนาคก็ได้
ครับผมครับ
อื
นี่ล่ะแต่ว่าสู้ตัวดำๆเพิ่นเอิ้น
ม
นาคดำมันเป็นนาคดำ
อืม
อืม
เพิ่นมานี่เพิ่นให้โชคตลอดหรือจั่งใดค่ะคุณพ่อ
ให้โชคลางเที่ยก็ให้โชคแต่ว่าเฮาสิซื้อถูกบ่เท่านั้นล่ะ
อืม
อืม
แต่ก่อนให้มานั่น มาติด ด่างติดแหอยู่หั่น
อืม
มางวดนั้นก็ งูก็เป็นสอง
อืม
เป็นสองก็เป็นเจ็ดอันนี้ว่าน้ำนี่ก็ถูกได้ล่ะปีนั้นก็ได้ถูกตั้งบักหลายแต่ก่อนซื้อเลขได้เนาะเดี๋ยวนี้มันซื้อบ่ได้
อืม ครับผม
อื
ไปว่าจะไปซื้อเขาย้านเขาบ่กล้านี่เฮา
ม
ครับ
งูมาพันน้ำเสาเลย
มันมา ประจำล่ะ
อ่าส่วนมากนี่มาวันพระหรือวันธรรมดาพ่อ
งู ส่วนมากสิมามื้อวันโกน
วันโกนอืมวันพระก็บ่มา
วันพระแท้ๆบ่มา
มาวันโกน ครับผม
มาแต่มื้อวันโกน
ครับครับ
พวกงู
อืม
แต่ว่าบางครั้งจั่นเฮามา แต่งแก้แต่งลางคนแขกมาก็เกินย้านมันสิมาง้อยอยู่เนี่ยขอบสังกะสีสิมาง้อยคอปอกๆบอกๆใส่เฮาอยู่นี่
โอ้ครับ ครับอืม
ก็แลบลิ้นแคแลดแคแลดงอคอใส่เฮา
โอ
อืม้
แล้วพ่อนอนอยู่นี่พ่อไม่กลัวเปล่ะครับ
บ่ย้านบ่มีจักเที่ย
อืม
อ๋อ
แต่ว่าลางเที่ยก็เห็นอยู่เห็นนำหมู่นี่
อืม
แต่ลางเที่ยลางมื้อมันก็ฮ้อง
โอ้ฮ้องเป็นอยู่บ่พ่อ
ฮ้อง
มันฮ้องจั่งใด
มันสิฮ้องฮ้องวีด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 นี่นะ
โอ้
มันฮ้อง มันสิฮ้อง
อืม อ้าวเพิ่งได้ยินงูฮ้องนะครับเคยได้ยินแต่ว่างูจงอางฮ้อง
งูตัวนี้มันสิฮ้อง ฮ้อง
<chuckles> บาดนี้ก็เพิ่ง
มันสิฮ้องวีดวีด
พญางูร้องให้โชคแล้ว
อืมเออแม่น
มันสิแบบหนึ่งมันสิซุมหนึ่งไอ้ เขาเอิ้นงูหยังอยู่แถวภาคใต้งูอันนั้นก็ฮ้องคือกันฮ้องคือไก่น้อยเจี๊ยบเจี๊ยบนั่นงูเขาเอิ้นงูกระเจี๊ยบนั่นแหม
อืมอืม
โอ้
ยามกลางเว็นเฮาไปเคลียร์นี่ก็กิ้งว่ามันงูตายพุ่นน่ะแต่ว่ายามกลางคืนนี่ ไปว่ามันสัตว์หลาวพุ่นแหล้วมันไป
โอ
งู
้
อืม
ซุมนี้มันเป็นงูเป็นส่วนมากสิเป็นงูเขียว
อืมครับผม
งูเขียว
อืม
เมื่อกี้ก็ยังเห็นครับข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
เออมันก็เห็นที่เห็นอยู่แล่นนำบ่ทันเมื่อกี้นี่
อืม
อยู่ไส
ตั้งกล้องนำบ่ทันเนี่ยอยู่ใต้ตารางเรานี่
แต่ว่าเบี้ยวว่างูเห่าตัวหนึ่งอยู่ สร้างตัวเบี้ยวว่าสิเอาขึ้นไปย่อคอใส่มันเป็นงูเห่าเราเลยบ่กล้าเอาขึ้น
เออ
อืม
นี่อยู่สร้างที่ ขุดที่เทศหม้อน้ำนั่น
เนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวนี้แหละจักมันยั่งบ่ยั่งงูเพราะว่าบ่ได้ มื้อวานนี่มื้อก่อนนี่เบี้ยวมาน่ะ
โอ้
สร้างหม้องใดค่ะคือบ่เห็น
เราไปเบิ่ง วางหมู่เจ้าลงพักนั่นลงไปพักนั่นล่ะ
โอ
อื้
มันอาจสิขึ้นบ่ได้ถ้ามันงูนี่ก็อาจสิขึ้นบ่ได้ถ้ามันงู
ม
ธรรมดาถ้างูเจ้ามันก็อาจสิขึ้นไปได้จังซี่นะ
ครับผมอืม
มันเป็นงูเห่าอยู่หั่น
เออๆๆ
ที่แรกเราว่าลิตวนยามมันขึ้นบ่ได้ยามมันตายเราว่าสิเอาขึ้น
เออ
เราจะไปเคลียร์ไม้ใส่มัน โย่ข้อขึ้นมันพึ่งใส่เราแล้วบ่เอาขึ้นเลย
โอ้
มื้อวานถึงมื้อก่อนนี่เบี้ยวมา
บ่เฮ็ดบ่วงคล้อง
นั่นล่ะ
บ่วงคล้องก็ดึงขึ้นเลย
มันมีงูมันสายงู
อืม
ก็สิเฮ็ดบ่อน้ำอยู่มันก็ เพิ่นว่าน้ำอยู่นี่มันมีก็เลยจ่อกันมันก็มีอีหลีก็ขุดสร้างมันก็มีอีหลี
ครับ ครับผม แล้วบัดนี้อั่นคุณพ่อได้อั่นนิมิตว่าได้ฝันอิหยังบ่ครับบัดนี้หลังจากหันมา
ไปเฮ็ด ห่วยมันก็ฝันอยู่ประจำฝันเรื่อยๆเนาะนะมันโดนต่อโดนมันก็ฝันเรื่อยๆเมื่อคืนฝันมันฝันเห็นผู้หญิงซุ่มเก่าแหม
ครับ มื้อคืนนี่ฝันอยู่บ่พ่อ โอ้
ผู้หญิงซุ่มเก่าคล้ายๆว่าซุ่มเมียเก่าซุ่มหยังฝันเห็นเอ้า
โอ้
กูก็บ่ไกลถึงไหนเทียมคือฝันเห็นเขาแต่นี่คือฝันเห็น
โอ้ครับอืม
พวกงู
อืม
ที่ฝันเห็นเมียจังซี่
เออเห็นเมีย
เมียเก่า
อืม
ผู้สาวเก่าซุ่มตายไปแล้วยังฝันเห็นเอาเลขมาตกเก่าบ่สัมภว่า
โอ้ครับครับ
สัมภว่า
อืม
พ่อมักตัวใดเลขมัน
เลขที่จะมาเจ้าของในคิดเนี่ยในเลขตัวมาเนี่ยมันมา ไอ้ มันมาไอ้ สาม มันมาสามหยังแล้วว่ากันว่าอยู่เลย340
โอ้340แต่อันนี้เป็นของพ่อฝันบ่ครับนี่
ฝัน
ครับ
ตามเจ้าของตีตามความฝันมา
ครับ
แต่ว่าเลขล่างมัน72ในงวดนี้เด้อ
โอ้เลขล่าง 72
โอ้
โอ้
น่าฟังน่าฟังเลขตัวนี้
มาแรงเนี่ย 7227นี่
อืม เออ
น่าฟังเลยล่ะเลข72นี่
อืม
นี่ล่ะมันมาตัวนี้ ก็ลองเบิ่ง
340ติพ่อ
340
กับล่าง72เนาะ
ล่าง 72
ล่าง 72
ครับ
340กับ72
เมื่อนั้นไปอัน
นะครับผมเลย 27 นะ
นั่นไปเอ้า วันที่เท่าไรออกมา
ครับ
ไปมื้อนั่น มันวันที่19บ่ ลอตเตอรี่คือออกแต่หัวปีออกมาไปเห็นก็เลยเอาได้ซื้อ
แสดงว่าได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
ได้ลอตเตอรี่แล้ว
โอ้สบายใจแล้วบัด
สบายใจได้แล้ว
ตัวไหนพ่อ72
<laughs>
47ไอ้4ไอ้
40 2ตัวนะครับเนาะของพ่อ3ตัวนี่เป็น340บ่
340
340เลขสองตัว 272
340 สองตัว 72
72
โอโล
72
สอง
เม็ดเดียวอันตอนพี่น้อง
สามตัวตัดเอา
อืมตัดเอานะครับเนาะ
นั่นแหละเขาตัดเอากลับเอา อันนี้เอาผู้มักเล่นมักนี่อันนี้บ่เล่นซื้อตาม
ครับผม
แต่ว่าเลขงามพี่น้องเลข
ความฝันซื่อ เลขงาม
72
เลขงาม
72นี่มาแรงนะ
มาแรงครับมาแรง
ครับเป็นอีกหนึ่งแนวทาง
72 ตะวันสิซื้อได้บ่ท่อนล่ะ
ครับ
มันสิซื้อได้บ่
ครับตามนั้นนะครับเนาะ
เลข
ตามนั้น
แต่ว่าคือฝันว่าฝันเห็นเมียเก่าของเก่าซั่นพ่อ
ฝันเห็นเมียเก่าของเก่าซุ่มเก่าๆ
เออ
จะออกตัวเก่าบ่
แม้แต่ผู้สาวซุ่มตายไปแล้วก็ยังฝันเห็นตายแต่โดนแล้วรถส้นตายแต่โดนแล้วเกิน
ครับ
ได้เป็น10 ปียังฝันเห็นเขาอยู่นะ
อืมมัน
มันคิดฮอดเขาบ่เนาะ
บ่
อืม
มันต้องฝันอย่างนั้นบ่เคยกล่าวนี่จักเที่ย
บ่ อ๋อ
บ่แม่นสิมาตัวเก่าบ่พ่อหึ
มันก็มีส่วน
72ห่วยบ่แน่เด้อพี่น้อง
นั่นแหละเก่าบ่เก่าล่ะมัน72น่ะ
FC
นี่แนวทางของพ่อหวังนะครับผม
72 มันก็เก่าอยู่เนาะ
มันก็เก่า
เออ อัน 57นี่เด้มันบ่เก่าติคือมันใหม่อยู่
เฮา คือ57นี่มันว่าซื้อบ่ได้
โอ้มาแต่ไสค่ะ57
ตัวเก่า
ตัวเก่าเลขตัวเก่าว่าพื้นความฝันความเก่าที่อันเขาเจ้าได้ไปเขาเจ้าผู้ซื้อได้นะ
โอ้ โอ้ผู้เพิ่นมาเอาที่หลังเพิ่นได้
ครับผม
เขาเจ้าได้
โอ้เสียดายเรามาไม่เข้าเนาะ
เออ
<laughs> คนมาทีหลัง
เรา
อัน
เข้า
มาก่อนทั้งเยอะ
นี้เจ้าของกันมาจังซี่เลข
เราต้องมา
บ่ได้
ล่างมัน
ใกล้ๆ
โอ้
7227นี่ล่ะเลขล่างงวดนี้มันต่อไป
อืม
งวดสิมาเนี่ยมันก็
อืม
ไอ้มัน340ตามนี่มา
ครับผม
งวดนี้ฟันธงไปค่ะพ่อ
ฮะ
ฟันธงไป
ฟันนี่แหละพ่อใหญ่หวังนี่ฟันอย่างเดียว
ฟันเลย
ฝันแต่ก่อนนี่ก็
อืมครับ
ฝันเห็นหมู่เก่าอยู่
อืม
จังว่านอนฝันเอากูซื้อลอตเตอรี่มากูสิฝันจังไดมันก็ฝันมาคล้ายๆมาสิล่ะก็เลยมา
ครับผม
บ่แม่นสิมาเจ็ดอีกบ่พ่อ
72นั่นเด้
อืม
อืม
ตัวเก่า งวดที่แล้วอันคือพ่อได้มาช่วงท้ายๆอีก57ว่าซั่นเถาะ
57เขาเจ้าก็ได้ตำหลายเลยสังแป้นก็
เขาเจ้ามาเบิ่งดวงบ่
บ้านสังแป้นเขาเจ้าก็ได้หลายเขาเจ้ามาเบิ่งดวง เพราะว่าได้จับออกมามันจะมีแต่ตัวนั้นนะมันจับออกมา
โอ้ วันสุดท้ายต้องมาตามอีกละมั้งนี่
เออต้องมาตามอีกต้อง
อ๋อ
ให้นั่นล่ะ
โอ้
โอ้เพิ่นถูกเลขเพิ่นซื้อให้
โอ้ยพอไหวได้นำแล้วซองหนึ่ง
เจ้าให้แต่ว่ามัน
อืม
บ่ได้คืองวดก่อนแต่งวดก่อนงวดคนถือหลายๆห้วย
อัน
ได้แจกให้คนกาแฟมาผู้ละ4ห่อ5ห่อพวก
โอ
อันนี้เต็มในห้องนี่
้
อืม
เต็มแล้วพวกเครื่องดื่มเครื่องหยังน่ะ
เขาสิซื้อมาให้เลยคันถูกเลข
กระเซ้าก็มาเขาซื้อใหม่เลย พวกกระเซ้าพวกอิหยังเขาเจ้าก็ซื้อมาของเต็มเลยแต่ก่อน เตรียมแจก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ครับพี่น้อง FC ครับนี่ก็เป็นตัวเลขจากทางพอหวังฟันธงเนาะหมอดูตาทิพย์ครับ เพิ่นจะให้เลขตัวนี้มาครับ340เลข3ตัวนะพี่น้องเนาะ เลขข้างล่างกับ7เลข2ตัวกับ72พี่น้อง ตัดเลขเอาครับพี่น้องเลข2เลขบ่กี่ตัวนะครับ ถ้า FC ท่านใดมักน้ำเพิ่นเอาน้ำเพิ่นที่พี่น้องเด้อทางช่องเป็นเพียงใดแค่สื่อกลางเป็นเพียงใดแค่แนวทางครับ บ่ได้สนับสนุนให้ FC ทุกท่านเล่นการพนันได้ครับแม้แต่อย่างใด สนับสนุน ให้ทุกท่านเล่น แค่ สนับสนุนหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวเลขจากพ่อใหญ่หวังครับพี่น้อง FC ทุกท่านมันจะสรุปให้มาตัวนี้แต่ว่าสิได้มานำทันกันอีกอยู่พี่น้องสิได้ติดตามกันอีกอยู่ ไปเก็บสิ้นเดือนหมดเลยใกล้ๆงวดวันที่20กว่านี่แหละครับสิได้มานำกันอีกทีนึงมาการันตีมาฟันธงกันอีกทีนึงครับพี่น้องเนาะ ก่อนจะจบคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่น้องโชคๆมั่นหมานปังๆครับ สวัสดีครับ